มาครับพี่น้องครับ ตำหมึกสายแซ่บๆ นัวๆ กับจ่าบอลเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม มาพ้อกับจ่าบอลอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ได้ตำหมึกสายน้ำปลาแดกแบบนัวๆ เลยนะพี่น้อง กับหน่อไม้ต้มเด้อ แซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง หมึกสายเสีย นี่พี่น้องนี่ น้ำปลาแดกนัวๆ กับหน่อไม้ต้มแซ่บครับ นี่พี่น้อง น้ำนัว น้ำนัวหาดเลยครับ หน่อไม้ต้มกับหน่อไม้ต้มไปหามาน่ะ มันได้หลายเติบอยู่พี่น้อง <coughs> นี่ โอ้ย ออนซอนน้ำปลาแดกนัวๆ เด้อพี่น้องเด้อ คันว่าตำปลาหมึกนี่ น้ำปลาแดกเด้อพี่น้อง สำคัญเลย นัว แซ่บ อันนี้ใหญ่เลยบัด เอา บาดนี้พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นำกันเด้อ สุดยอด กินกับหน่อไม้ต้มหวานๆ เข้ากันครับ โอ้ย บักพริกนี่บ่ต้องห่วง มาเบิดสวน <laughs> แซ่บฮอดน้ำ <laughs> หมดขวด เอาจั่งใดครับพี่น้องครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับพี่น้อง อาจสิมาค่ำมามืดแหน่เด้อครับ ขอโทษขออภัยในแสงพร้อม เอาจั่งใดคลิปนี้ ขอบคุณหลายที่พี่น้องติดตามรับชม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม